เพชรบึงกลางมีไหมเคยเพชรบึงกลาง พี่เลี้ยงฝ่ายเพชรบึงกลาง ผู้โบ <laughs> เจเร็ก เจเร็กจ๋ามีไหมหนึ่งพัน เออมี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  ไปกับสองพันมวยคู่นี้เออ ไปกับสองพัน เอาขึ้นมาแล้วโอ้โหยิ้มแย้มแจ่มใสดีซะด้วยนักมวยอารมณ์ดี นี่แน่ อีกฝ่ายหนึ่งสูงยาวเข่าดีจะตีเข่าหรือเปล่าก็ไม่ทราบเหมือนกันอีกฝ่ายหนึ่งเตี้ยตัวป้อมะขามค่อยเดียวซ้ายสลาขวาสลบไม่มีนะครับเนาะไม่มีมารับเงินคืนครับ เพชรบึงกลางมารับเงินคืนครับไอ้ บางยอดบางตอครับยอดบางตอ มารับเงินคืนด้วยครับยอดบางตอ อ่าเพราะว่าพอแล้วว่าอย่างนั้นเอาเงินคืนด้วยครับเอา อ่าเงินพันเออคู่นี้ไปกับสี่พันบาทครับพี่น้อง อ่ะ นี่นะครับพี่น้องเป็นการระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์ที่ประจิตประสาทพิชาให้ ดูว่าเสือพบสิงห์หรือจะยิงสัตว์ ถ้าหมายจะหักหานเสือที่เชื้อสาย ถึงตัวเรานี้ถึงแม้นแม้นว่าจะตาย แต่ต้องไว้ราชาชาติเสือของตนเอง ถ้าเกิดเป็นชายตายดีกว่าถ้าไม่สู้ ให้โลกรู้ถึงศักดิ์ศรี ถึงตัวตายที่ยังอยู่คู่ธานี บอกนี้ เพราะว่าพรุ่งนี้ ห้ายกโอเคเดี๋ยวถามก่อน ว่าไงโบกี่ยกครับกี่ยก สามยกสามยก <laughs> ต้องถามทั้งสองฝ่ายครับถามทั้งสองฝ่ายผมไม่เอาเปรียบไม่เอานอกของในนะ สามยกเอาสามยกโอเค <laughs> นี่นะครับพี่น้องดูกันเอาเองอย่ากระพริบตา มวยคู่นี้ต่อยกันสามยกนะครับต่อยกันสามยก อาคู่ต่อไปแต่งตัวไปเลยนะครับคู่ต่อไป ยอดอัศวินกับปากรายนะครับปากราย ทองพุทธสปอร์ตนะครับจอยกายทองพุทธสปอร์ตรับนวมหรือยังครับ รับนวมหรือยัง กากายทองพุทธสปอร์ตรับนวมไปหรือยัง ยอดอัศวินรับหรือยังยอดอัศวิน ยอดอัศวินรับหรือยัง รับแล้ว แล้วก็ต่อไป มังกรดอยมังกรดอย มังกรดอยมารับไปแล้วโอเคโอเคเอาจัดให้ทีละสามคู่เลยพี่น้องบ่ต้องเสียเวลาเนาะเอาไปกันม้วนๆไป พี่น้องเอาบ่ยังดอกผมยามันเดือกเมื่อบ้านเดือกสอดแจ้งบ่ไหว <laughs> อ่ะพี่เลี้ยงกำลังเป่าคาถา เอาคนใหม่มาเป่าเสียแล้วตอนนั้นอาจารย์โม่เป่าไม่รู้ว่าเป็นคาถาอะไร <laughs> พี่เลี้ยงลงเวทียกที่หนึ่งสามยก เนี่ยเสียงดังฟังชัดกรรมการของเรา นี่ก็คือกรรมการชุดสิงห์ประโถนะครับพี่น้อง ไม่เข้านอกออกใน ครับมวยคู่นี้สามยกมีอะไรออกให้หมดเลยนะครับพี่น้อง มวยคู่นี้สามยกนะครับพี่น้อง มีอะไรออกให้หมดอีกฝ่ายหนึ่งสูงยาวเข่าดี ตีเข่าหรือเปล่าพี่น้อง ไอเตี้ยต่อต่อซ้ายสลาขวาสลบนะครับพี่น้อง ดูกันหน่อยดูหมดยกที่หนึ่งครับเดี๋ยวคอยชมยกที่สองต่อ อ่าผมเรียกนักมวยต่อเลยนะครับพี่น้อง นักมวยยอดอัศวินนะครับยอดอัศวิน ยอดอัศวินนะครับอยู่ฝ่ายแดง ปากรายนะครับปรากาย ขอเรียนเชิญนะครับบนเวทีนะครับบนเลยนั่งข้างบนเลยนะครับฐานที่สองเลยนะ ทำเวลาด้วยทำเวลาด้วยเสร็จจากคู่นี้ก็สวนทางขึ้นมานะครับเสร็จจากคู่นี้ก็สวนทางขึ้นมา แล้วก็ตามไปด้วยนะครับมังกรดอยนะครับกับเพชรกีตาร์ แล้วก็เพชรนำชัยนะครับนะ กับฉมวกเพชรโอ้โห มวยทุกคู่ทุกคนเล่นได้เสียแน่นอนพี่น้อง วันนี้ไม่มีใครกล้าจัดมวยฟรีตั้งยี่สิบคู่ท่านกำนันเราเท่านั้นที่กล้าจัดให้ดูกัน กำนันงานกฐินของเรานะครับวันนี้มีทั้งมวยมีทั้งหมอรำด้วย มาทุกสิ่งทุกอย่างสนุกสนานกันจริงๆพี่น้อง นั่นแหละครับปีเดียกรงเวทีทั้งสองฝ่ายเอายกนี้ เป็นยกที่สองมีอะไรออกมา ยกที่สองแล้วตอนนี้ สูงยาวเข่าดีไม่ชอบไม่ตีเข่านะครับตีเข่าเป็นซะด้วยเอาละครับยางแวบหรือเปล่ายางแวบหรือเปล่าใช้ยางมิชลินหรือไม่ใช้ยางมิชลินหรือเปล่า อย่าอย่าใช้ยางวิ่งเพชรบึงกาฬเพชรบึงกาฬไม่ไหวแล้วโอ้ยสู้ไม่ไหวยางแตกครับยางแตกยางแตก <laughs> นี่นะครับพี่น้อง ไม่ใช่ธรรมดายอด ปังตอ นี่นะครับยอดปังตอนะครับนะ สิทธิ์ปังตอมา ทั้งซื้อค่ายทั้งชื่อจริงด้วยพี่น้องเอาคู่ต่อไปขึ้นทางมาสวนทางมาผมเรียกแล้วว่ายังไงหนอ อ่าว่ายังไง